ไม่ได้เอาขากล้องมา สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะเด้อ เฮ็ดงานมาก็เลยเฮ็ดงานแล้วก็ชวนกันออกมาย่าง เลยมา กินอะไรง่ายๆ ฝากท้องไว้ที่ แมคโดนัลด์ บรรยากาศ ริมทะเลสาบ บ่ได้เอากระเป๋าพายมาเอามาอันเดียว เว้ยขากล้องลืมคิดพ้อขากล้อง พี่น้อง บรรยากาศนะคะ เดือนพฤษภาร้อนคักร้อนแน่ ตั้งขากล้องจั่งใดวะอาศัยต้นไม้เป็นขากล้อง มาจ้า โอ้ บรรยากาศเอียงมาทางพุ่นเนาะ มองมาอุด
Mm.
เรือออกแล้ว เรือหลายลำเลย อันนี้เป็นสถานที่ตรงตั้งแคมป์นะคะ สำหรับรถนอน กด
Mm.
แซ่บ เรือหลายค่ะ โอเคนะคะ ขอกินก่อนเดี๋ยวสิพาย่างเด้อเนี่ย สะเดาฝรั่งค่ะ สะเดาเริ่มออกแล้ว เริ่มแตกยอดแล้ว โตกว่านี้ก็เก็บได้แล้วนะคะ สะเดา ออกแล้ว ส่วนตัวหนึ่ง ไปย่างหมดเนี่ย ไปเดินกันต่อ จักรยานภูเขา ปั่นจักรยาน อุ้ย
Mm.
ดอกไม้สวยงามสวย อุ้ยบลูเบอร์รี่ ปีนี้จะเป็นยังไงเนาะปีนี้ จะหมูหรือจะจ่า พากันกินอันกดละย่อนกินโคกพากัน มันเป็นกรดตีขึ้น พากันไอว่าบัดนี้ โอ้บรรยากาศดีมากเลย Jättevackert. Gröna och blåa himlar. บรรยากาศสวย คืออย่างเขียวชอุ่ม พี่น้อง ไม่อยากไปเอาขากล่องมาพี่น้อง เอ้ย ลืม โอ้ยเขียว ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะให้งัวให้ควาย โอ้ย พี่น้องบรรยากาศเขียวชอุ่ม บรรยากาศดีนวดลูกค้าแล้วก็ ไปสันดอกตั้งแต่มาย่าง มาเดินออกกำลังกายด้วยกันพี่น้อง พี่ มีชาเย็นมานำบ่ ชาเย็นทำเองนี่ น้ำแข็งน้ำ ใส่น้ำแข็งน้ำได้มา ไข่มุกเบิดแล้ว <laughs> บ่ได้ใส่ไข่มุก โอ้ยสาวสกลบ่ได้เอาขากล่องมามันก็สิสั่นเด้อพี่น้อง อาจสิสั่นเด้อ ขาลืมขากล่อง อยากจะได้โทรศัพท์รุ่นนี้อีกสักเครื่อง เก็บตังค์ก่อนนะ ไว้ถ่ายตุนคลิปเฮ็ด อีกเครื่องนึงถ่ายตุนไว้ถ้าลงหนาหนาวประมาณนี้แหม เพราะว่าเครื่องนี้มันระบบกันสั่นในตัว สวยสบาย อุ้ย คนรอบรอบเลย Jag tror det kommer mycket i år.
Ja.
Men det är regn, hoppas kommer regn.
Ja, det är ju just det. Det är problemet.
Maj månad brukar komma regna mycket.
Nej.
Men i
Ja, inte de två. I år var det ju ingenting.
Ja,
Precis som nu.
jo.
Sen kom det i juni istället.
Ja.
Men vi får se.
ทุกปีเดือนพฤษภาฝนจะตกเยอะนะพี่น้อง แต่ปีนี้หนาวหนาวหนาวนาน แต่ว่าร้อนมาเร็วมาก เดือนพฤษภาร้อนแล้ว ทุกปีนี้ เดือนพฤษภายังหนาวอยู่เลย พูดนะป๊าด สะอ่อนสะอ่อนบลูเบอร์รี่ ปีนี้แหละเป็นปีทองของข่อย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับฝนนะคะ ดอกเยอะแต่ถ้าฝน ไม่ดีก็ เหี่ยงเหี่ยว ลูกเขาก็ไม่จับ นี่สถานที่เรา มาปิ้งย่างกัน สถานที่เรามาปิ้งย่าง โอ้ย ปีน พี่น้องเอ้ย หน้าฮ้อนนี่สวยงามค่ะ Ingen ända. Ingen varit. อ๋อ เดี๋ยวหอนอนสวอมีคนมาปิ้งย่าง สังเกตได้ดังไฟบ่คือซุมเฮา ซุมเฮานี่สิดังให้ไหม้หมด จั่งกลับ แต่เขาเจ้าบ่ โห เบิ่งเอาพี่น้องบรรยากาศ สวยงาม ดอกไม้ป่าพี่น้อง ปีนี้เราไม่ได้มาพารับชมบัวซิบปูเลย
Viol.
อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์ใหม่ฮะ
Viol.
โอ้ยยุ่ง นี่นะคะ ดอกไม้ป่า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศสวยงาม เรือกะออกวุ่นวันวุ่นวันเลยเรือ หาสำรวจเบิ่งเห็ด บรรยากาศ
Mm.
ปีนี้อากาศร้อนมาเร็ว ผู้คนก็ออกต่างจังหวัดกันเบิด เขาจะกลับวันเสาร์อาทิตย์เขาจะกลับไปทำความสะอาดบ้านตั้งอากาศกันค่ะพี่น้อง เราก็รอเก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บผลไม้ โอ้ย ป่าบลูเบอร์รี่ เขียวชอุ่ม โอเคนะคะ เราก็ขอเดินก่อน หากสิย่างอ้อมออกไปทางสนามกอล์ฟออกไปทางรถพุ่นละค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกคนทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ ผักกูด ผักกูด แต่กินไม่ได้ เออ เป็นคือจั่งอันกินได้แท้นี่ เอ้ย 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 พี่น้อง เบิ่งเพิ่นขึ้นมาคือเป็นคือจั่งอันเพิ่นกินได้แท้ กินได้บ่บอกแน่ แบบนี้ นี่ กินได้บ่ แต่เพิ่นเป็นแบบนี้ เพิ่นขึ้นมาแบบนี้กินได้บ่ แต่ตอนนั้นฮู้เลยว่ากินบ่ได้ แต่แบบนี้น่ะคือแท้ เนี่ย บอกแน่กินได้บ่ ย่างมา มาพ้อปลา เป็นหมู่ เป็นหมู่ โอ้ย เสียงเรือ เรือใหญ่บีบไล่เรือน้อย แฮะ มันคันเสียดอกแอนสกริงฮะ อุ้ย ดมบูอินแฮะ นี่ทอ ปลาตะเพียนบ้านเฮาน่ะพี่น้อง ปาด
Det är bök med pengar.
อ๋อ
I och med att de